วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะออกเดินทางแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกันที่ Riobamba ค่ะ เดี๋ยวจะ say bye bye กับเจ้าของนิดนึง เราสนิทกับเขามากนะคะ อยู่หลายวัน
Chao.
Y suerte en todo tu negocio y todo. Bueno, tenemos nuestro WhatsApp ahí. Yo te recomiendo.
ฝนตกค่ะ วันเดินทางไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย เปียกเดินทางลำบากนะคะ แต่ว่าเราเลือกไม่ได้อะ <laughs> เรากำหนดวันไปแล้วนะคะ ก็ต้องทำใจนิดนึง
Riobamba, Riobamba, el Cuyo, Tena, Riobamba.
อันน้องน่ารัก อันน้องน่ารักจังเลยจ้าเนอะ เออ <laughs> น้องอยากกินเหรอคะ น้องอยากกินใช่ไหมคะ อ่ะ ให้กินนะ เอ้ย เรียบร้อยจังเลยค่ะ น่ารัก ไปแล้วเหรอคะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี้เลยเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เราเช่า Airbnb นะจ๊ะ ซึ่งเราอยู่กันที่ชั้น 3 นะคะ ทั้งชั้นนี้บอกเลยว่าเป็นของเราจ้า ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นด่านฟ้าด้วย มีที่นงที่นั่งนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะเจอโถงรับแขกแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่ยักษ์อลังการยาวไปนู่นเลยนะจ๊ะ และถ้าเราเดินมาหน่อย มีกระจกเซฮายนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัว ห้องครัวกว้างขวางโอโถง มีเตาแก๊ส มีซิงค์ล้างจาน มีตู้เย็น มีที่โต๊ะหลายโต๊ะนะคะ แล้วก็ห้องนอน ห้องนอนแยก ห้องนอนถ้าสมมติเตียงเสริมนั่นเอง ต่อมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่ยักษ์อลังการนะคะ โซนอาบน้ำแยก ห้องส้วม และอันนี้ก็คือห้องนอนจ้า ห้องนอนแบบกว้างขวางเตะบอลได้นะคะ มีเตียงนอน2คน1เตียง เตียงนอน1คน1เตียงนะคะ ที่นี่นะคะเป็น Airbnb ที่เช่าคืนละประมาณ 16-17 ดอลลาร์ประมาณนี้นะคะ แต่อยู่ได้ถึงประมาณเกือบ 5 คนเลย ซึ่งคุ้มมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Riobamba เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมืองนี้น่ารัก มากๆเลยค่ะ แล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นด้วยคือแบบดี พวกเราเลยตัดสินใจอยู่ที่นี่กันประมาณเกือบอาทิตย์ได้ไหม
Huh?
We stay here almost one week นะ
No, less.
เออ แต่ก็ a lot day
From Friday to Wednesday.
เออ ก็เยอะหลายวันอยู่ค่ะ เพราะว่าเราชอบด้วยที่พักเราดีมาก เดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู โอเค ตอนนี้เราก็จะไปดูจัตุรัสกันนะคะ ไปกันจ้า
Vea cómo se utiliza
ทำอะไรวะ
el orina, señora, el orina puede utilizar
Para la siguiente ceremonia, pues seguir haciendo. Y gracias por la oportunidad a los compañeros de Chile.
Yo siempre recalco, todos estamos conectados.
Así es que todos ustedes quedan invitados
ไม่รู้เขาจัดงานอะไรนะคะ น่าจะสำคัญอยู่แล้วก็
y como somos un instituto de música de arte también, aparte que también tiene medicina,
ตรงกลาง นะคะ เป็นธัญพืชแล้วก็เป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ น่าจะ เป็นการบูชา
pues estarán aquí todas
พระอาทิตย์หรือเปล่า
nuestras orquestas, nuestros grupos, nuestras bandas de música, nuestros grupos folclóricos para el siguiente proceso.
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ ลาตินอเมริกาจ้า มีจัตุรัสเยอะมาก ค่ะ
That building is so pretty, look.
อุ้ยตึกสวยมากดู ว้าว สวย Hola Hola amigo Hola Ciao จัตุรัสอีกแล้วค่ะ เป็นสวนสาธารณะอีกแล้ว
Lleve la canela.
50, aquí 50.
Ah, me gasto la canela.
¿Cómo se llama esa cosa que saben dar? ¿Qué le damos, niña, que busca? Toma. Una frutita. Naranja, manzana, naranjita, $21, $21.